ต้องได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ การสร้างสถานการณ์ซ้ำเติมโดยคนบางกลุ่ม ยังเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของรัฐบาล ติดตามรายงานของคุณบุรพาเล็กล้วนงาม ทีมข่าว Dnn ค่ะ
น้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้นอกจากภัยธรรมชาติจะทำให้ประเทศไทยเสียหายแล้ววิบัติภัยที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันยังมาจากฝีมือของคนบางกลุ่มซึ่งนำประเด็นน้ำท่วมมาเป็นเครื่องมือลดความน่าเชื่อถือของสปภ.และรัฐบาล ประเด็นที่พูดกันบ่อยๆคือรัฐบาลต้องแสดงความรับผิดชอบต่อการที่นิคมอุตสาหกรรมจมน้ำซึ่งเป็นการพูดที่ขาดความรับผิดชอบ เพราะก่อนหน้าที่น้ำจะไหลมาถึงนิคมอุตสาหกรรมแต่ละแห่งสปภ.ได้แจ้งเตือนไปแล้วถ้านิคมอุตสาหกรรมสร้างคันกั้นน้ำที่มีความแข็งแรงเพียงพอเช่นเดียวกับคันกั้นน้ำของวัดพระธรรมกายความเสียหายคงไม่เกิดขึ้น การที่นิคมถูกน้ำท่วมจึงเป็นเรื่องเกินความรับผิดชอบของสปภ.กรณีน้ำท่วมกรุงเทพก็เป็นอีกประเด็นที่ถูกนำมาถากถางรัฐบาลโดยหยิบยกเหตุน้ำท่วมในบางจุดมาใส่ร้ายทั้งที่รัฐบาลระบุเพียงว่าเฉพาะพื้นที่กรุงเทพชั้นในเท่านั้นที่จะไม่ถูกน้ำท่วมและก็ยังเป็นความจริงเช่นนั้น นอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขอีกคือผนังกั้นน้ำต้องไม่แตกซึ่งจะเห็นได้ว่าเหตุที่น้ำท่วมในเขตบางพลัดเกิดจากคันกั้นน้ำที่ซอยจรัญสนิทวงศ์แปดสิบได้พังลงน้ำจึงไหลเข้าท่วมในย่านดังกล่าวแต่เจ้าหน้าที่ก็ได้แก้ไขไปแล้ว มองอีกแง่พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ถูกน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีในช่วงนี้ และน้ำจะท่วมเฉพาะในช่วงเวลาที่น้ำทะเลขึ้น และเมื่อน้ำทะเลลดน้ำก็ไม่ท่วม จึงยังไม่เห็นจุดไหนที่รัฐบาลควบคุมสถานการณ์น้ำท่วมกรุงเทพมหานครไม่ได้ ในทางตรงกันข้ามในบางปีที่ฝนตกหนักน้ำก็ท่วมกรุงเทพกินวงกว้างกว่าปีนี้อีก การรายงานข่าวก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ภาพน้ำท่วมในเวลานี้ดูน่ากลัวเกินกว่าความเป็นจริง เพราะจะพบเห็นผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์จำนวนไม่น้อยไปยืนรายงานข่าวในบริเวณที่น้ำท่วมทั้งที่มีพื้นที่แห้งให้ยืนรายงานข่าวได้
มิดหัวแน่ๆน่าจะประมาณสองเมตรนะครับ
โดยหารู้ไม่ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการเร้าอารมณ์ของผู้ชมให้เกิดความกังวล
โดยคร่าวๆแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังจะเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าเหลือสักกี่คนแต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาที่นี่นะครับ
ซึ่งขัดกับหลักการรายงานข่าว ที่ต้องนำเสนอเฉพาะข้อเท็จจริงเท่านั้น
เหลือประมาณ
การรายงานข่าวยังมีการใช้คำว่าวิกฤตและน้ำท่วมหนักอยู่บ่อยครั้งซึ่งเมื่อดูโทรทัศน์ไปเรื่อยๆผู้ชมจึงเกิดความวิตก ทั้งที่ในข้อเท็จจริงคนกรุงเทพส่วนใหญ่ยังไม่ถูกน้ำท่วมเลยแม้เพียงระดับตาตุ่ม เรื่องที่น่าสนใจอีกประการที่สื่อกระแสหลักไม่ยอมเอ่ยถึง คือสาเหตุหนึ่งของอุทกภัยครั้งนี้ เกิดจากความผิดปกติที่เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์กักเก็บน้ำมากเกินความพอดี เมื่อถึงหน้าฝนจึงต้องปล่อยน้ำออกมา และเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ การกวนน้ำให้ขุ่นและการรายงานข่าวเร้าความรู้สึก จึงทำให้ประชาชนเกิดความหวั่นไหวต่อสถานการณ์ ซึ่งถือเป็นอุปสรรคต่อการจัดการปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาล ที่สามารถยุติลงได้ ถ้าไม่ต้องการซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายไปกว่านี้ บุรพาเล็กล้นงามทีมข่าว Dnn รายงาน